ผู้ชมจะพามาดูนะครับรถไถดัดแปลง อันนี้ก็กำลัง ยกดันด้วยดันด้วยเอามือดันด้วยเอามือดันตรงนั้นด้วยนั่นแหละดัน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 ไปทางหน้า ดัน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 ให้สุด สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า พรรธน์พลไลฟ์สไตล์รวมไปถึงสวัสดีกับ FC ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับทั้ง3ช่องทางอยากจะชมช่องทางไหนเลือกดูได้ตามสบายนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่กลางทุ่งนาซึ่งบรรยากาศที่กำลังจะเริ่มเย็นๆแบบสบายๆนะครับ ที่บ้านผักขวงตำบลผักขวงอำเภอทองแสนขันนะครับทองแสนขันนะครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาธรรมดาที่ไหนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็ อยู่ ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงของช่างปู่เมืองรองนะครับรถไถสายดันช่างปู่เมืองรองว่า วันนี้หลังจากที่ลูกค้าซึ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ซื้อมา แล้ววันนี้ ได้มาทดสอบวันแรก และเป็นจังหวะดีมากๆนะครับที่ผมได้เดินทางมานะฮะไม่ได้มีการนัดหมายแต่อย่างใดเมื่อเช้าผมเดินทางไปต่อใบขับขี่ที่อำเภอน้ำปาดก็ไล่ถ่ายวิดีโอมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถคูโบต้ามือสองก็ดีรถเสือภูเขาก็ดีจนมาที่ บ้านผักขวงเพื่อที่จะมาดูว่าเอ๊ะรถไถที่ ช่างปู่เมืองรองทำให้กับลูกค้าที่ทองแสนขันเนี่ย เขาทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะ ติดตามดูแลให้กับ ช่างในทีมงานของผมนะครับ ก็ปรากฏว่ามาวันนี้ก็เจอ คุณแตงนะครับก็ได้ทำการไถคนเดียวนะฮะไถคนเดียวเกือบเสร็จแล้วแหละแต่ทีนี้ด้วยความที่ไม่เคยขับรถไถมาก่อนนะครับท่านผู้ชม ไถพูดง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านเลยคือแบบไถสเปซสปะไปเรื่อยนะแต่ก็ถือว่าดีนะครับที่สามารถทำได้แล้วก็ไถได้นะครับก็ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า รถไถคันนี้หลังจากที่ไถแล้วมันมีอย่างมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกัน ก็ถ่ายไปพักหนึ่งแล้วแหละนะฮะตอนนี้ก็ โอเคไปกันดีกว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าทั้ง3ช่องทางด้วยนะครับไปกันเลย ครับท่านผู้ชมจะพามาดูนะครับรถไถดัดแปลง อันนี้ก็กำลังหัดขับนะครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะเมื่อก่อนก็เป็นป่าหญ้านะฮะ เป็นแปลงหญ้าเป็นนานี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นแปลงหญ้า เข้าบ้างไปเข้าบ้างนะครับขอให้ไม่มีหญ้าขอให้มันกบหญ้าพอแล้วเมื่อกี้ผมทดลองขับขึ้นไปขับแล้วนะ <laughs> แล้วก็พื้นที่นาก็เป็นพื้นที่ที่ไม่เรียบด้วยนะครับ ก็จะ ลำบากนิดนึง เวลา เลี้ยวไปเนี่ยเราใช้ตัวเลี้ยวด้วยก็ได้ เห็นผมป่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
นี่เลยเนี่ย เวลาเราจะเลี้ยวขวาเนี่ยดันตัวนี้ไป เวลาเราลองดันดูเลย
อ๋อ
ทดสอบเดินหน้าไปเลยทดสอบเดินหน้าไปเลย เรามันจะเลี้ยวง่าย ยกดันด้วยดันด้วยเอามือดันด้วยเอามือดันตรงนั้นด้วย ไม่เอามือดันตัวช่วยเลี้ยวด้วย ดันตัวช่วยเลี้ยวด้วย
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละดัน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 ไปทางหน้า ดัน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 ให้สุด ยังไม่ไป ต้องดันให้ถ้ามันมานะมันจะอยู่มาตำแหน่งนี้เลย
อ๋อ
ถ้าว่าไอ้ตัวนี้มัน
มันจะได้หลุด
มาในปุ๊บ ไอ้เฟืองตัวข้างในเนี่ยมันจะหลุดออกจากกันล้อนี้มันจะไม่หมุนมันจะหมุนล้อนั้นล้อเดียว มันจะทำให้เลี้ยวง่ายนั่นแหละ เห็นไหมมันจะเลี้ยวง่ายไหมมันจะเบามือด้วย มันจะไม่ใช้วงกว้าง นะใจสู้อะ อันนี้ก็ถ่ายคนเดียวนะครับเนี่ยถ่ายคนเดียวมาตั้งแต่เช้า เร่งเครื่องนิดนึง เรามันเป็นนาที่ถ่ายไปแล้วด้วยนะฮะ ถ่ายเมื่อเช้ามันเลยทำให้ บางทีก็ฟรีแล้วฟรี <laughs> เมื่อเช้านี้จมมาทีละ ผู้หญิงขับนะครับเนี่ย มันใบมีดมันไม่กินดินนะครับ ใบมีดมันดัน มันเพราะว่าหญ้ามันรกตอนที่ถ่ายตอนแรกอ่ะ หญ้ามันรกนะครับ มันเลยทำให้ ใบมีดไม่กินดิน ดูหน้าด้วย ดูหน้าด้วย <laughs> ดูหน้าด้วย <laughs> ให้มันตรงร่อง ให้มันตรงร่อง ดินก็ถือว่าอ่อนอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าบางทีจังหวะการวางไฮดรอลิกของคนขับนะครับ ก็ยังไม่คล่อง ผมขึ้นไปขับก็ยังไม่ได้คล่องเท่าไหร่นะครับคันนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ ตั้งแต่ซื้อมากี่เดือนแล้วเนี่ย2 เดือนได้ยัง
2 เดือนได้แล้วค่ะ
แต่ไม่เคยมา
เพิ่งวันแรกค่ะ
วันแรก <laughs> วันแรกก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นงูสักนิดสักหน่อยบ้าง <laughs> ผมก็มาช่วยถ่ายนิดนึงนะ
เลี้ยวเหมือนงูเลย
เพราะว่าเขาทำแบบตู้เป๊ะไว้แล้ว <laughs> นะปัดซ้ายก็ไปขวาปัดขวาก็ไปซ้ายนะครับก็แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ กับรถไถดัดแปลงฝีมือของช่างปู่อำเภอลองนะครับคันนี้ก็ เป็นคันที่ถูกขายมาให้กับ คนอะไรนะคุณ
ผักขวงค่ะ
ผักขวงเนาะที่ลูกค้าที่ผักขวงนะครับ ก็ซื้อมาเกือบ2 เดือนแล้วแหละนะครับ ก็เลยไม่เคยได้ลองเลยพอดีจังหวะช่วงหน้าฝนด้วย หลังจากที่หน้าฝนหมดแล้วก็ได้เอามาทำ
ใช่
ผักสวนครัวเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรนะเกษตรพอเพียงหรือเปล่า
ค่ะเสร็จพอ
อ๋อเอามาไว้ทำเกษตรพอเพียงก็ถือว่าคุ้มนะครับนะ โอ้ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าใจกล้ามากนะครับ <laughs> ใจกล้าและก็ใจถึงด้วย <laughs> ไถคนเดียวโอ้โหสุดยอดครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ